สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำให้ไมค์หายช็อตนะครับ หรือว่าไมค์ปกติต่อให้ไมค์คุณซื้อมากี่บาทก็ตาม จะให้ไมค์วัดหรือไมค์อะไรนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับ อย่างแรกเลยนี่ครับ กดคลิกขวานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูถ้าแบบผมไม่ได้ปรับอะไรนะดูนะ AI ปิดปุ๊บสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมเสียงมันจะแตก มันจะไม่เพราะ มันรู้สึกแบบโอ้โหช็อตจัดอะนี่พอผมปิดปุ๊บ สวัสดีครับ นี่เห็นไหมหายแล้วอ่ะเดี๋ยวผมมาสอนโหลดเลยละกัน นี่ครับ อย่างแรกเข้าไปใน Google เลย แล้วก็พิมพ์นี่พิมพ์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็โหลดเอาลิงก์ใต้ล่างคลิปเนี่ยแล้วก็กด 64 บิตนะครับ ถ้าใคร 32 บิตก็อันนี้ 64 บิตกดไปครับ แล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เข้าไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ไหนว่าโปรแกรมนี่นะครับ ก็กดติดตั้งไป กด yes next next กดได้ดีนะครับ แล้วแต่คนนะครับ เอาได้ที่เราไม่ได้เล่นกับเกมผมได้ แล้วกด next กด install แต่ถ้าพอเสร็จก็กด finish นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เนี่ย เดี๋ยวสมมติแอปมันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม กดไปที่นี่ แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยครับ พิมพ์ชื่อนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วกด set voice นี่ครับผม แล้วก็กดมากดปรับ แล้วแต่ทุกคนนะ ทุกคนจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ ตอนแรกมันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมแล้วเสียงมันจะแปลกๆนะ มันจะสมมตินี่นะ default ตั้งอยู่ตรงนี้อะ default ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ปรับไปเรื่อยๆนี่ครับ มากดที่ voice ไอ้นี่ แล้วก็กดมาที่ test นี่ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กด apply นี่ครับ มันก็จะได้ยินเสียงตัวเอง คุณก็ปรับไป นี่ สวัสดีครับ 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 เหมือนเบสอันนี้เสียงเบสนะครับ ไอ้ครับ กูนี่พูดไม่ค่อยจะชัด อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ ถ้าสมมุติเสียงรบกวนมันเยอะก็ลองปรับ5ไปเรื่อยๆครับ พูดไปแล้วก็ทำไปนะครับ นี่ เห็นไหม เสียงมันจะแปลกๆอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ อ่ะ อันนี้ก็คือสมมุติคุณพูดเบามันก็จะไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมปรับสุดๆให้ดู เนี่ย ผมพูดเบาๆมันจะไม่ได้ยินนะครับ นี่พอได้ยินเสียงตัวเอง แล้วมาในนี่ โอเคนะครับ นี่ครับ ก็ปรับไปเท่านี้นะครับ แล้วกดปรับ แล้วกด AI นี่ด้วยนะ นี่ กด AI นี่ด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ได้อีกก็กดไปที่ เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดนี้นี่ แล้วกดคลิกขวา กด turn สมมตินี่ off อยู่ turn on นี่ครับ มันหายแล้วเห็นไหม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์เวลา 1 ทุ่มนะครับ มาดูกันได้ทั้ง YouTube ทั้งเฟซแล้วก็ปิด ผมไลฟ์ทั้ง YouTube ทั้งเฟซนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ ไลฟ์เวลาลงเวลานั้นมาดูกันได้นะครับ บ๊ายบาย